เดี๋ยวก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ ท้องฟ้ายามเย็นสวยงามค่ะ สวยงามหลังจากฝนหยุด บรรยากาศยามเย็นก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวฝนก็จะตกแล้วนะคะ ฝนก็จะตกแล้วนะคะ ท้องฟ้ายามเย็นสวยงามค่ะ สวยงามหลังจากฝนหยุด บรรยากาศยามเย็นก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวฝนก็จะตกแล้วนะคะฝนก็จะตกแล้วนะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะมาฝากเพื่อนๆนะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะมาฝากเพื่อนๆนะคะ เต็มแล้วนะคะ ลอยมาเต็มเลยนะคะ ทริปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะฝนลงแล้วนะคะเดี๋ยวมิดขึ้นบ้านแล้วนะคะ ฝนตกใส่หน้าแล้วนะคะ ฝนลงเม็ดแล้วนะคะ ไหมคะ เมฆฝนลอยมาทางโน้นแล้วนะคะ ทางนี้ยังสว่างอยู่นะคะท้องฟ้านะคะเนาะ งามนะคะสวยงามมากๆเลยนะคะ ทางนี้นะคะท้องฟ้าสดใสนะคะ แต่ก็มีเมฆฝนนะคะลอยมาฝั่งนี้เมฆฝนลอยมา แต่ก็มีฝนนะคะมีเมฆฝน สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ นี่ก็เอาบรรยากาศยามเย็นมาฝากนะคะท้องฟ้านะคะ ท้องฟ้าสวยท้องฟ้ายามเย็นสวยงามค่ะ สวยงามหลังจากฝนหยุด ท้องฟ้ายามเย็นสวยงามค่ะ สวยงามหลังจากฝนหยุดฝนหยดมาใส่หน้าแล้วนะคะ ตกแล้วนะคะ ฝนเริ่มตกแล้วนะคะทางโน้นนะคะ แผ่กระจายมาทั่วแล้วนะคะเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ตกนะคะ และได้เวลาก็ตกแล้วนะคะตอนเย็นๆฝนหยดมาใส่หน้าแล้วนะคะ ตกแล้วนะคะ ฝนเริ่มตกแล้วนะคะ เต็มแล้วนะคะ ทริปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะคะ ดูท้องฟ้านะคะมีเมฆฝนลอยมาเต็มเลยนะคะ ฝนหยดมาใส่หน้าแล้วนะคะ ตกแล้วนะคะ ฝนเริ่มตกแล้วนะคะ ทริปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ลอยมาเต็มเลยนะคะ ทริปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ นี่ก็เอาบรรยากาศยามเย็นมาฝากนะคะท้องฟ้านะคะ ท้องฟ้าสวย เอาบรรยากาศยามเย็นนะคะมาฝากเพื่อนๆนะคะ แต่ก็มีฝนนะคะมีเมฆฝน เอาบรรยากาศยามเย็นนะคะมาฝากเพื่อนๆนะคะ เอาบรรยากาศยามเย็นนะคะมาฝากเพื่อนๆนะคะ ท้องฟ้ายามเย็นสวยงามค่ะ สวยงามหลังจากฝนหยุด และได้เวลาก็ตกแล้วนะคะตอนเย็นๆ เต็มแล้วนะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะมาฝากเพื่อนๆนะคะ นะคะน้องฝนหยุดตก เดี๋ยวสักพักก็จะตกอีกแล้วนะคะเมฆฝนลอยมาแล้วนะเต็มเลยนะคะเนาะ ทริปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝนหยดมาใส่หน้าแล้วนะคะ ตกแล้วนะคะ ฝนเริ่มตกแล้วนะคะฝนลงแล้วนะคะเดี๋ยวมิดขึ้นบ้านแล้วนะคะ ฝนตกใส่หน้าแล้วนะคะ ฝนลงเม็ดแล้วนะคะ ลอยมาเต็มเลยนะคะฟ้ายามเย็นสวยงามค่ะ สวยงามหลังจากฝนหยุดนะคะน้องฝนหยุดตก เดี๋ยวสักพักก็จะตกอีกแล้วนะคะเมฆฝนลอยมาแล้วนะเต็มเลยนะคะเนาะ ลอยมาเต็มเลยนะคะ ไหมคะ เมฆฝนลอยมาทางโน้นแล้วนะคะ ทางนี้ยังสว่างอยู่นะคะท้องฟ้านะคะเนาะ อ้าว ฝนหยดมาใส่หน้าแล้วนะคะ ตกแล้วนะคะ ฝนเริ่มตกแล้วนะคะฟ้ายามเย็นสวยงามค่ะ สวยงามหลังจากฝนหยุด ได้เวลาก็ตกแล้วนะคะตอนเย็นๆ ทริปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะคะ ดูท้องฟ้านะคะมีเมฆฝนลอยมาเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ งามนะคะสวยงามมากๆเลยนะคะ ทางนี้นะคะท้องฟ้าสดใสนะคะ แต่ก็มีเมฆฝนนะคะลอยมาฝั่งนี้เมฆฝนลอยมานะคะน้องฝนหยุดตก เดี๋ยวสักพักก็จะตกอีกแล้วนะคะเมฆฝนลอยมาแล้วนะเต็มเลยนะคะเนาะ อย่างน้อยนะคะ แผ่กระจายมาทั่วแล้วนะคะเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ตกนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะคะ ดูท้องฟ้านะคะมีเมฆฝนลอยมาเต็มเลยนะคะ ฝนลงแล้วนะคะเดี๋ยวมิดขึ้นบ้านแล้วนะคะ ฝนตกใส่หน้าแล้วนะคะ ฝนลงเม็ดแล้วนะคะ แต่ก็มีฝนนะคะมีเมฆฝน เต็มแล้วนะคะ